สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องชญาดา channel นะคะ วันนี้เพิ่งจะมาผัดกะหล่ำปีนะคะ ใส่หมูสับแล้วก็ ใส่ปูอัดนิดหน่อยนะคะ มาดูวัตถุดิบของเรานะคะ มีกระเทียมมีพริกค่ะ ทานกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ ยามเช้าอากาศแบบว่าเย็นๆแล้วนะคะ ต่างจังหวัด เดี๋ยวมาลงมือทำพร้อมๆกันนะคะ กับผึ้งนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ กระทะเราร้อนแล้วค่ะ วันนี้มาแบบฉับไวนะคะ แบบสั้นๆนะคะ เพิ่งทำเป็นพริกขี้หนูนะคะ วันนี้ตำจะได้หอมๆหน่อยก็ตำไม่ละเอียดมากนะคะ พอกระทะเราร้อนแล้วก็ใส่หมูสับลงไปก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ฉุนมากเลยหอมค่ะเตะจมูกเลยค่ะ ลับของผึ้งนะคะ พอเราร่วนหมูแล้วเราใส่น้ำปลานะคะ ตอนไฟยังแรงๆอยู่นะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ มันจะเพิ่มความหอมนะคะ เวลากระทะมันไม่ไหม้แห้งๆเกรียมๆนะคะ แล้วเราก็ใส่กะหล่ำปีที่เราล้างสะอาดดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ มันจะมีความหอมละมุนนะคะ เวลาเราทาน มันจะมีออกแบบว่ากลิ่นไม่ไหม้หน่อยๆนะคะ นี่คือเคล็ดลับของผึ้งนะคะ ต่อจากนั้นเราก็เปิดไฟแรงเลยนะคะ ผัด ใส่น้ำมันหอยเลยค่ะ ต่อ เติมน้ำตาลทรายนะคะ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ไม่หวานมากนะคะ ผัดพอให้ผักยุบนะคะ ไม่ต้องผัดนานเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ปูอัดเลย ปูอัดใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าปูอัดเขาสุกง่าย จริงๆทานดิบก็ได้อยู่แล้ว แต่เราก็เติมสีสันลงไปนะคะ เพราะว่าเด็กๆทานมันก็เติมสีสันมันก็น่าทานขึ้นนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน แค่นี้เราก็ได้ผัดกะหล่ำปีนะคะ ใส่หมูสับอร่อยๆยามเช้าของเราแล้วนะคะ มาทำนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูง่ายๆสำหรับเมนูเช้านี้นะคะ ของบ้านผึ้งเองค่ะ ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผึ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ มีความสุขกับการทำอาหารค่ะ